สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์ ค่ะอาจารย์พิมพ์ค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ การทำนายนี้นะครับเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะครับครึ่งปีแรกนะครับของปี 2565 นะครับของชาวราศีมิถุนนะครับ หากท่านใดอยากทราบดวงแบบเจาะลึกนะครับสามารถติดต่อเรานะครับหรือติดต่อแอดมินทางช่องทางหรือว่าลิงก์ที่เราจะให้ไว้ทางด้านล่างได้เลยครับผม
สำหรับต้นปีพ.ศ. 2565 นี้นะคะชาวราศีมิถุน คิดใหญ่ทำใหญ่ปังไม่ไหวแล้วจ้าฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
ชาวราศีมิถุนนะครับคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับหรือท่านใดที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วนะครับลัคนาสถิตในราศีมิถุนท่านจะเป็นชาวลัคนามิถุนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนสามารถติดตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะ
ใช่สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะของปี 2565 เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะคือต้องเท้าความนิดนึงที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเรื่องของงานไม่ว่าจะเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้นะคะมันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจสักอย่างสิ่งที่หวังไว้ไม่เป็นอย่างที่หวังอะไรที่คาดหวังมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างยกเว้นท่านที่ทำงานกับต่างประเทศนะอันนี้เป็นข้อยกเว้นหรือของเก่าของเดิมเนี้ยอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ถ้าไม่ได้ทำสำคัญเกี่ยวพวกนี้ อะไรที่คาดหวังมักไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นอย่างนั้นปีครึ่งที่ผ่านมามันเป็นเช่นนี้นะคะแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะปี 2565 นะคะไม่ใช่แล้วค่ะไม่ว่าในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีคนมาชวนร่วมลงทุนหรือได้ร่วมลงทุนอะไรกับคนที่เรารักนะคะหรือคนรักชวนเราไปร่วมลงทุนทำงานทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมีการลงทุนมีการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตั้งแต่วันที่ 30 มีนาเป็นต้นไปในเรื่องของการคาดหวังสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้มุ่งหวังไว้อะมันจะเกิดประสบความสำเร็จนะคะแล้วพอวันที่ 8 เมษายนเนี่ยนะคะการงานนะคะปิดประตูคำว่าผิดหวังได้เลยนะคะ 12 ปีจะกลับมาตรงนี้ 1 ครั้งในเรื่องของการงานมีความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกคุณว่าวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับวันข้างหน้าของคุณในเรื่องของการงานวางแผนให้ดีเรียบเรียงวางแผนและคิดทำการให้ดีติดต่อทำอะไรวางไว้ให้รอบคอบแล้วลุยถึงวันนั้นประสบความสำเร็จแน่นอน
12 ปีมี1ครั้ง
ใช่ปิดประตูคำว่าผิดหวังเลยนะ
อาจารย์พิมพ์ปิดประตูฮะ
ปิดประตูเรา
<laughs> ตามนั้นเลย
คือเราราศีมิถุนไง คือรอมานานแบบ
<laughs> แล้วมิถุนทั้งคู่ด้วย
อะไรที่ตั้งเป้าไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันผิดแผนไปหมดเลยอ่ะคือเราก็รู้แล้วทำใจอะนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมาถึงวันนี้เราถึงวันฟ้าเปิดของเราเราต้องลุยค่ะ
ครับ ครับโอเคการงานก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความรัก
โอ
นะครับ
้
ความรักของชาวราศีมิถุน ใกล้เคียงกันนะ12 ปีมีครั้ง
ครั้ง
เนี่ยหลังวันที่8 เมษายนอาจจะมีเกณฑ์ไปฮันนีมูน
รอบสอง
อีกสักรอบนึงอาจจะรอบเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะ <laughs> อาจจะรอบเท่าไหร่ไม่รู้ละแต่บอกได้เลยครับความรักมีเกณฑ์หวานชื่นไม่ใช่ว่าตอนนี้จะไม่หวานชื่นนะตอนนี้ก็ถือว่า คนมีคู่ก็ถือว่าสมหวังถือว่าโอเคในเรื่องของความรักแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกระทบกระทั่งในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของคำพูดบ้างเท่านั้นเอง
ใช่ ยังมีบ้างยังมีบ้าง
ครับ แต่พอหลังจาก8 เมษายนไปแล้ว ทุกอย่างลงตัวโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครอบครัวที่มีกิจกรรมกิจการอะไรร่วมกันอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มันจะ work มากมัน
ค่ะ
จะไปได้ดีมากมันจะเกิดการสนับสนุนการเกื้อกูลไปในทิศทางที่ดีและดีมากๆอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกครับดีที่สุดไม่ว่าจะเรื่องงานหรือความรักในรอบ12ปีนะฮะ
ลัคกี้ทั้งคู่เลย
ใช่คราวนี้
ทั้งงานทั้งรัก
คนโสดก็มีเกณฑ์จะเจอไหนในที่ทำงาน
ถูกต้อง
เจอเกี่ยวกับเรื่องงานทำงานแล้วเจออะไรเงี้ยอย่างอาจารย์พิมพ์เนี่ยราศีมิถุนนะฮะหลัง8 เมษาอาจจะไปเจอคนที่ใช่ ในที่ทำงานหรือติวงานอะไรอย่างนี้
ไปดีลงานแล้วได้เจอ
นะฮะก็ไม่แน่
หรืออาจจะได้ร่วมลงทุนอะไรกับคนที่เรารัก
มีความเป็นไปได้ ถูกต้อง ครับบางทีคบกันมาคุยกันมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สื่อสารกันมาตั้งนานมีใจให้กันจีบกันไปจีบกันมาแต่อยู่ดีๆอยู่ดีๆพอช่วงสงกรานต์เข้ามาชวนกันไปทำนู่นทำนี่ลงทุนด้วยกันนะอาจารย์พิมพ์ผมมาจีบอาจารย์พิมพ์เจ๊พิมพ์เนี่ย
มาชัดเจนขึ้น
ไหนๆเราก็มีโอกาสที่จะร่วมหัวลงกันในอนาคตนะ
ลงไม่เอา
ทำอะไรร่วมกันไหมนี่ไปลงทุนนั่นร่วมกันไหมนี่คือตัวแรกอันดับหนึ่งเลยตัวเลือกอันดับหนึ่งนะฮะพิจารณาไว้ให้ดี
ชวนกัน perfect
ต่อไปก็เรื่องของการ
ในเรื่องของการเงิน
เงินครับ
ในปี 2565 นี่นะคะของชาวราศีมิถุน
ครับ ครึ่งปีแรกครับ
โอเคครึ่งปีแรกนะคะ จริงๆมันก็ดีมาตั้งแต่ปลายปีแล้วนะคะครึ่งปีแรกต้นปีก็ยังไปในทิศทางที่ดีอยู่ในเรื่องของการเงินชาวราศีมิถุน พอมาตรงเกือบกลางๆปีอาจจะมีการลงทุนหรือมีการทำอะไรนิดหน่อยเสียเงินไปกับการลงทุนแล้วเสียเงินไปกับสิ่งที่มันจะก่อเกิดให้มีเพิ่มพูนขึ้นมาเสียไปเถอะค่ะมันมีเกณฑ์ว่าจะมีรายจ่ายแต่คุณอ่ะมีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำรออยู่ลงทุนนิดนึงแต่ได้มากกว่านั้นนะคะสำหรับการเงินเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าชาวราศีมิถุนอ่ะไปในทิศทางที่ดีและมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินก้อนด้วยค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพมรณะนะคะจะไปเจอเสาร์ด้วยไปเจออังคารด้วยเพราะฉะนั้นน่ะมุมหนึ่งอาจารย์พิมพ์ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าบางคนอ่ะไปสวดมนต์ข้ามปีต่างจังหวัดหรือไปดูวัดที่เราแบบ นับถืออะไรเงี้ยไปทำบุญต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเดินทางแล้วไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการแก้เคล็ดของเราด้วยแต่ถ้าคุณอยู่กับที่หรือคุณไม่ได้มีเกณฑ์เดินทางคุณระวังมีปัญหาสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเสียเงินเสียอะไรเกี่ยวกับพวกนี้
มีเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์การตัดสินใจที่ผิดพลาดใช่
ใช่มีเกณฑ์การตัดสินใจหรืออะไรที่ผิดพลาดแต่ถ้าคุณได้เดินทางแล้วได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งนะคะมันมีการแก้ดวงเสริมดวงด้วยสองมันเป็นวิบากกรรมที่คุณได้เหน็ดเหนื่อยในการเดินทางแล้วเรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้น
ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะฮะเรื่องปิดท้าย
ค่ะ
สุขภาพของชาวราศีมิถุนเราต้องเน้นก่อนว่าเป็นการดูภาพรวมในครึ่งปีแรกนะครับ
ใช่
ส่วนการเจาะจงสุขภาพในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะมีคลิปรายเดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอีกทีหนึ่งนะครับครึ่งปีแรกชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงต้นปีเนาะมกรากุมภาอย่างที่เราบอกเนี่ยเรื่องสุขภาพนะครับการเจ็บป่วยภูมิแพ้ต่างๆเส้นเอ็นต่างๆอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะอุบัติเหตุเมื่อคุณอยู่กับอย่างอะไรก็ตามอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆเนี่ยนั่งอยู่นานๆอย่างเงี้ยอาจจะข้อยึด
ใช่
ข้อเคล็ดเส้นยึดปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเดินอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยขลุกตัวอยู่ในบ้านอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นเตะนู่นได้เลือดได้อะไรเงี้ยมีเกณฑ์แบบนั้นชาวราศีมิถุนโดยเฉพาะต้นปีนะครับเพราะฉะนั้น
ต้องระวังเกี่ยวกับพวกกระดูกเอ็น
กระดูกเอ็นเป็นหลัก
ฟันอะไรเงี้ยเป็นหลักเกี่ยวกับพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ เน้นนะฮะเน้นฟันด้วย
อืมอืม
เน้นฟันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะสะดุดหกล้ม
อืม
บาดเจ็บเกี่ยวกับแข้งขาใบหน้าปากฟันมีโอกาส
อาจารย์จังหรืออย่างเงี้ยเราไปขูดหินปูนเป็นการแก้เคล็ดได้ไหม
แก้ได้ครับแก้ได้
เนาะเนาะเพราะมันขูดหินปูนเนี่ยมันจะมีเลือดออกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเสียวๆมันก็จะเจ็บฟันเจ็บอะไรเงี้ยมันก็แก้ได้เนาะ
บริจาคเลือด ครับ ดวงเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยท่านใดสามารถบริจาคเลือดได้ดีที่สุด
ดีที่สุด
ถ้าไม่ได้อย่างน้อยที่สุดก็ขูดหินปูนอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกครับนะ
ใช่แต่บริจาคเลือดมันได้บุญกว่า
หรือ ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำศัลยกรรมต่างๆการเจาะการผ่าการเสริมนู่นนี่นั่น นี่เป็นการแก้เคล็ดเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงแต่ แนะนำนะฮะให้มาดูฤกษ์ดูยามกับโหราวิวัฒน์ก่อน
ใช่ถ้าจะเอาออกมาให้สวย
ได้ฤกษ์ยามได้วันดีๆไปแล้วจะออกสวยนะครับ
ใช่
ประมาณอย่างนั้นเรื่องสุขภาพไม่ได้เสียหายอะไรมากแค่คุณเคลื่อนไหวคุณเดินทางทุกอย่างเคลียร์นะฮะ
ค่ะก็มาถึงท้ายนี้นะคะถ้าคุณชอบในการทายดวงของเรานะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะชาวเพจโหราวิวัฒน์ถ้าอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเพจโหราวิวัฒน์นะคะทางกลุ่มเรานอกจากทายดวงประจำรายปีรายสัปดาห์รายเดือนแล้วนะคะของเรายังมีวางฤกษ์ตั้งชื่อ
งานมงคลต่างๆงานบวงสรวงขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนะครับ อะไรที่ติดขัดที่ผ่านมา และคิดว่ากำลังจะดีขอให้ดีอย่างที่สุด ที่เคยติดขอให้ผ่านที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ไปทิศไหน ทางไหนเมืองไหนประเทศไหนก็ตามเจอแต่คนดีๆเข้ามาเกื้อหนุนครับ
ค่ะแล้วก็อาจารย์พิมพ์ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกคนนะคะงานที่ทำที่วางเป้าหมายไว้งานใหญ่ๆอะไรที่ทำที่ลุยไว้ขอให้ประสบความสำเร็จแบบปังไม่ไหวฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
ครับ ก็ฝากติดตามนะครับคลิปในเดือนหน้านะครับซึ่งเป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ